สวัสดีจ้า มื้อนี้มื้อแรกของการทำงานค่ะ เดี๋ยวสิพาไปแวะแบบเบิ่งสถานที่ทำงานนำกันจ้ะ เดี๋ยวไปกัน ตอนนี้ย่างเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องถ่ายแต่เจ้าของ เพราะว่ามีคนเริ่มเดินทางไปทำงานแล้วก็คนก็สิวุ่นวันวุ่นวันแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็บ่ได้หลายคือ คือบ้านเรา มื้อนี้ย่างแบบมีความเครียดมื้อแรกก็สิรู้สึกว่าหอบแหกๆอยู่ เดี๋ยวเราย่างต่อเด้อจ้ะ สิย่างไกลเติบอยู่ประมาณสอง สองโลเกือบสามโลกว่าแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเรื่อยๆแวะหม้องใดบ่มีคนหลายก็จั่งสิ เอ่อ สิพาถ่ายวิดีโอ <laughs> ไปเรื่อยๆจ้ะ เมื่อกี้พาย่างข้ามสะพานนั่นที่เธอเคยพามานะคะ ตรงนี้ แต่เราสิบ่ไปตรงนี้ก็ย่างไปต่ออีกไกลไกลเติบค่ะ ย่างต่อจ้ะ สวัสดีจ้า ย่างมาไกลเติบแล้วจ้า ตอนนี้ก็คือหอบแหกๆหลังจากที่บ่ได้ออกกำลังกายมาโดน ย่างก็ไกลเติบ ปกติสิย่างสิใช้เวลาจากบ้านมาถึงโรงเรียนประมาณยี่สิบห้านาที ยี่สิบสองนาที ถ้ามื้อใดเก่งก็ยี่สิบสองนาที สิกะไว้ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้คือใกล้จะครึ่งชั่วโมงแล้ว แวะย่างเลาะไปเลาะมา ตอนนี้ได้ยินเสียงสอบหอบแหกๆๆๆๆ เพราะว่าร่างกายยังบ่ทันได้อยู่ติดโต๊ะนะคะ แล้วก็หม้องใดคนว่างหม้องใดบ่มีคนก็จับกล้องขึ้นมาก็ถ่ายนำ เพราะว่าตอนนี้คือผ่านหม้องสวนสาธารณะแบบนี้ มันก็ถ่ายเจ้าของได้ เว้าไปผู้เดียวได้ คนเหลียวเบิ่งอยู่นี่เขาก็เป็นบ้า <laughs> อันนี้คือโรงเรียนที่เคยมาสอนอีกโรงเรียนหนึ่งนะคะ แต่ว่าปกติก็บ่ได้สังกัดโรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้ชื่อลุยวิสลุน ก็เป็นโรงเรียนที่เก่าแก่อีกโรงเรียนหนึ่ง ตรงพูนก็สิเป็นรถบัส ข้างบน ตรงทางนั้นจะไปมหาลัยนะคะทางขวา แต่ว่าเจ้าของน่ะต้องย่างขึ้นเนิน เขาบอกว่าสุขภาพบ่ดีถ้าเป็นหอบแหกๆแบบนี้นะ แถวนี้ก็สิเป็นบ้านคน จะเป็นแบบนี้ เขาก็สิย่างลัดเลาะไปนี่ ปกติโรงเรียนก็สิมีสนามหญ้าแบบนี้สนามเล่น โรงเรียนนี่จะมีหม้องให้เด็กน้อยเล่นทุกวิถีทางทุกระดับนะคะเด็กน้อยน้อยก็สิมีน้อยๆก็สิมี ชิงช้าเนาะฟุตบอล มุมพุ่นก็สิเป็นหม้องปีนหม้องป่ายให้เด็กน้อย มีทุกหม้อง เพิ่นก็สิอนุรักษ์ ทางแบบนี้ไว้ให้เด็กน้อยเนาะ แต่ว่าเด็กน้อยก็สิรู้ว่า ขอบเขตของเพิ่นอยู่ไส ย่างฮอดไสได้ หม้องใดไปบ่ได้อันนี้สิเว้าสู่ฟังว่า โอ้ย หอยทากบ้านเพิ่น ใหญ่กว่านิ้วสิ หอยทากบ้านเพิ่นใหญ่กว่านิ้วสิ อันนี้หอยทากสีน้ำตาลนะคะ ถ้ากินได้นี่กินอิ่ม ตอนนี้กำลังเยอะค่ะเพราะว่าอากาศชุก ชื่อชุ่มชื้นเนาะเขาเอิ้นอากาศชุ่มชื้น เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยจะเป็นที่สาธารณะนะคะค่ะ สิบ่ สิบ่ได้ถ่ายเนาะ แล้วเจอกัน ข้ามพุ่นไปมหาวิทยาลัยค่ะแต่ก็บ่ถ่ายเดี๋ยวโดนคน แถวนี้ก็เป็นซอยใกล้โรงเรียนแล้วนะคะแต่ว่าก็สิบ่ ถ่ายเจาะจงลงไปว่าเป็นตรงใดก็สิประมาณนี้นะคะถ่ายเบิ่งนิดๆบ้านเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราย่างต่อเนาะ แถวนี้ก็สิมีหม้องพัก อัน นักศึกษาอยู่นะคะ มีปั่นจักรยานแล้วก็ มุมนี้ก็สิ มันใกล้เมืองเนาะมันเป็นเมืองเก่า หมู่บ้านเก่าแก่แถวนี้ก็ว่าได้ ก็สิมีผู้เฒ่าอยู่ค่อนข้างหลายนะคะ ไปโรงเรียนก็ต้องระมัดระวังยามผู้เฒ่าขับรถห่างเทื่อเพิ่นก็ลืมเนาะ โอ้ฮ้อน เดี๋ยวเจอกันค่ะ